ญี่ปุ่นเคยบอกว่าต้องไปบอลโลกให้ได้ แล้วพวกเขาก็ไปได้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้พวกเขากำลังไล่ล่าตามเป้าหมายใหม่ คือเป็นแชมป์โลกภายในปี สองพันห้าสิบ หลายคนอาจจะเคยได้ยินนโยบายหรือวาระแห่งชาตินี้ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือ อะไรที่ทำให้ทั้งรัฐบาล เอกชน แล้วก็ประชาชนเนี่ยเชื่อ และก็เดินไปทางนี้พร้อมกัน แล้วก็อะไรที่ทำให้คำประกาศกลายเป็นการลงมือทำต่อเนื่องมากกว่า สามสิบ ปี ในปี สองพันห้า เนี่ยสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นหรือ เจ เอฟ เอ ประกาศเป้าหมายที่ตอนนั้นน่ะดูค่อนข้างจะเป็นฝันไกล โดยที่ญี่ปุ่นต้องเป็นแชมป์โลกภายในปี สองพันห้าสิบ และมันก็ไม่ใช่แค่คำพูดนะ เพราะมีการเขียนลงเอกสาร มีไทม์ไลน์ มีขั้นตอน แล้วก็มีคนรับผิดชอบ และแผนนั้นไม่ได้พูดแค่เรื่องแชมป์นะ แต่ยังวางเป้าหมายให้มีประชากรเกี่ยวกับฟุตบอล สิบ ล้านคน มีระบบเยาวชนครบทุกจังหวัด และเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกอีกครั้ง โดยเริ่มเตรียมงานทันที นี่จึงไม่ใช่แผนของทีมชาติ แต่มันคือแผนพัฒนาประเทศที่โตขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นวาระแห่งชาติจริงๆ คือเรื่องพวกนี้เราสามารถหาอ่านได้นะ คำค้นก็คือ เจ เอฟ เอ Declaration สองพันห้าสิบ มีทั้งแผนระยะสั้นระยะกลางและก็โรดแมพที่อัปเดตทุกปีจนถึงปี สองพันสามสิบ แล้วก็ สองพันห้าสิบ อันนี้ทุกคนไปหาอ่านได้ แต่สิ่งที่จะพูดในคลิปนี้ไม่ใช่แค่ตัวแผน จะพาไปดูว่าความเชื่อครั้งแรกมันเริ่มขึ้นได้ยังไง ใครเป็นคนจุดประกายไอเดียในที่ประชุม หรืออะไรที่ทำให้รัฐบาลเริ่มเชื่อ ทำไมภาคเอกชนถึงตาม และทำไมประชาชนทั้งประเทศยอมอินไปด้วยได้ยังไง ถ้าเราเนี่ยอยู่ในช่วงญี่ปุ่นไปยุค แปดสิบ แล้วคงไม่มีเหตุผลอะไรที่จะเชื่อว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะไปบอลโลกได้จริงๆ ฟุตบอลตอนนั้นมันเป็นแค่กิจกรรมของพนักงานบริษัท อย่างเช่น Honda แข่งกับ Mitsubishi อะไรประมาณนี้ สนามก็ร้างข่าวกีฬาก็ไม่มีคนพูดถึงฟุตบอล เด็กๆก็ไม่มีใครอยากเตะบอล เพราะไม่มีอนาคตให้ฝันถึง แต่ในห้องประชุม เจ เอฟ เอ เนี่ยมันมีผู้ชายคนหนึ่งลุกขึ้นแล้วก็พูดว่าเราต้องไปบอลโลกให้ได้ นั่นไม่ใช่เพราะความฝันแต่มันเพราะความอับอายที่เกาหลีใต้ได้ไปบอลโลกตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดหก แต่ญี่ปุ่นเนี่ยยังเฉยอยู่เลย และเขาก็ชื่อซาบูโร คาวาบุจิ อดีตนักเตะทีมชาติที่เคยไปเห็นกับตาว่าเยอรมันเนี่ยใช้ฟุตบอลพัฒนาประเทศยังไง และเขาเชื่อว่าฟุตบอลไม่ใช่แค่กีฬา แต่มันคือระบบสร้างชาติ ตอนนั้นรัฐบาลญี่ปุ่นยังไม่เข้าใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำว่าลีกอาชีพคืออะไร กีฬาแห่งชาติก็คือเบสบอล เพราะมีคนดู มีเงิน มีระบบชัด ส่วนฟุตบอลคือของเล่นยามเย็นที่ไม่มีใครคิดจะลงทุน แต่สิ่งที่ยอมไม่ได้ก็คือเกาหลีใต้เนี่ยได้ไปบอลโลกแล้ว แม้จะไม่มีใครออกมาบ่นแต่ในใจเนี่ยมันขมขื่นแน่นอน และคาวาบุจิก็ไม่รอให้รัฐเข้าใจเอง เขายื่นแผนชื่อ Vision to Qualify for the World Cup ใช้โมเดลบุนเดสลีกาเป็นต้นแบบ ว่าถ้าสร้างลีกที่มีแฟนบอล มีรากหญ้า และเชื่อมกับท้องถิ่น ญี่ปุ่นก็จะพัฒนาได้อย่างยั่งยืนเหมือนกัน โดยเขาเนี่ยไม่ได้ขอเงินแต่ขอโอกาสเสนอให้รัฐช่วยในจุดที่ไม่มีใครทำ เช่น สนามฝึกซ้อม ระบบโรงเรียนกีฬา แล้วก็เวลาออกทีวี แล้วรัฐบาลก็เริ่มขยับ step ที่หนึ่ง กระทรวงศึกษาธิการหนุนให้ฟุตบอลในโรงเรียนเนี่ยเริ่มลงทุนสนามแบบ multi-use ทั่วประเทศ และให้คำมั่นว่าถ้าโมเดลลีกนี้ work แล้วจะผลักดันให้เป็นโครงการระดับชาติ และในขณะเดียวกันคาวาบุจิก็ไปเคาะประตู เอ็น เอช เค ด้วยตนเองเพื่อขอเวลาออกอากาศให้กับลีกใหม่ที่ชื่อว่า J-League เขาบอกตรงๆว่าถ้าไม่มีคนดูก็ไม่มีเด็กอยากเป็นนักเตะ แล้วหลักฐานแรกก็เกิดขึ้นในปี หนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าสอง ญี่ปุ่นเนี่ยคว้าแชมป์เอเชียนคัพทั้งที่ยังไม่มีลีกอาชีพและนักเตะส่วนใหญ่ก็ยังมาจากทีมบริษัทแต่นั่นแหละคือภาพที่ทำให้รัฐบาลมั่นใจว่าโอเคแบบนี้มันน่าจะไปได้จริงๆแล้วต่อมา เจ เอฟ เอ กับคาวาบุจิก็แถลงการร่วมกันประกาศว่า J.League จะเปิดตัวในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม และญี่ปุ่นก็มีเป้าหมายชัดเจนไปบอลโลกให้ได้เร็วที่สุดทั้งหมดนี่ไม่ใช่เพราะคนคนเดียวแต่มันเริ่มจากคนที่กล้าเสนอและอีกคนไม่กล้าปิดประตูใส่หน้าความฝันนี่มันเดินไม่ได้หรอกเว้นแต่จะมีคนยอมเดินตามและญี่ปุ่นไม่ได้บอกว่าฟุตบอลสำคัญกว่าเรื่องอื่นแต่ในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง พวกเขาเลือกเริ่มจากฟุตบอลเพราะมันคือกิจกรรมเดียวที่รวมคนทุกวัยทุกเพศทุกอาชีพและเป็นระบบจำลองสังคมที่เล็กพอจะควบคุมแต่ใหญ่พอที่จะสร้างแรงกระเพื่อมส่วนเรื่องการศึกษามันอาจจะต้องรอผล สิบถึงยี่สิบ ปีสาธารณสุขเปลี่ยนทีก็อาจจะมีชีวิตเป็นเดิมพันหรือการเกษตรก็ขึ้นอยู่กับสภาพโครงสร้างเมืองและดินฟ้าอากาศแต่ฟุตบอลมันก็อาจจะใช้เวลานานพอๆกันแต่ต่างกันตรงที่ระหว่างทางเนี่ยฟุตบอลสร้างพลังร่วมได้ทันทีและเป็นสิ่งเดียวที่วัดผลได้ภายใน เก้าสิบ นาทีและที่สำคัญทั้งประเทศร่วมกันดูร่วมกันลุ้นร่วมรู้สึกไปพร้อมกันฟุตบอลจึงไม่ใช่เรื่องของแฟนบอลแต่มันคือเครื่องมือฝึกสร้างประเทศจากสนามที่ควบคุมได้จริงก่อนที่จะขยายโมเดลไปทางด้านอื่นลองนึกภาพการเชียร์บอลตอนนั้นดูนะถ้ามีทีมชื่อฮิตาชิ เอฟ ซี ลงแข่งกับซังงังโทสุคุณคิดว่าแฟนบอลจะอินกับทีมไหนมากกว่ากันคำตอบอ่ะมันอยู่ในชื่ออยู่แล้วแหละเพราะคำว่าฮิตาชิคือบริษัทแต่ว่าโทสุมันคือบ้านหลังรัฐบาลเริ่มหนุนเต็มที่ซาบูโร คาวาบุจิก็ไม่รออะไรทั้งนั้นเขาเริ่มลงพื้นที่เจรจากับเทศบาลผู้ว่าโรงเรียนแล้วก็นักธุรกิจท้องถิ่นเขาเริ่มชวนทุกคนคิดว่าถ้าอยากให้คนทั้งเมืองเชียร์ทีมเดียวกันทีมต้องเป็นของเมืองไม่ใช่ของบริษัทและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนเจ้าของฟุตบอลจากห้องประชุมไปสู่ถนนในเมืองทีมแรกๆที่กล้าถอดชื่อบริษัทออกก็คือนิสสัน เอฟ ซี เปลี่ยนมาเป็นโยโกฮาม่ามารินอสแล้วก็มัตสุชิตะอิเล็กทริกเปลี่ยนเป็นกาบะโอซาก้าแล้วก็ฮิตาชิ เอฟ ซี เปลี่ยนเป็นคาชิวะเรโซการเปลี่ยนชื่อทีมไม่ใช่แค่เปลี่ยนโลโก้แต่มันคือการเปลี่ยนความรู้สึกเป็นเจ้าของของแฟนบอลเพราะถ้ามันมีชื่อเหมือนบริษัทมันก็เหมือนฝ่ายบุคคลของโรงงานแต่ถ้าชื่อมันเหมือนเมืองหรือฟังดูบ้านๆคนทั้งเมืองจะรู้สึกว่านั่นคือทีมของเราถึงแม้บางทีมจะไม่ได้เปลี่ยนชื่อเมืองเป๊ะๆแต่ก็พยายามลบภาพว่าเป็นทีมบริษัททั้งหมดชื่ออย่างกัมบะเรโซหรือฟอนตาเล่อาจดูไม่รู้ว่าอยู่จังหวัดไหนแต่ฟังยังไงก็ไม่เหมือนทีมของแผนกผลิตอุตสาหกรรมและคาวาบุจิก็เคยพูดไปว่าถ้าเมืองหนึ่งมีทีมฟุตบอลของตัวเองเด็กก็จะมีความฝันพ่อแม่ก็จะมีความหวังทั้งเมืองจะมีพลังและมันไม่ใช่คำสวยๆนะเพราะมันเกิดขึ้นจริงและบริษัทอย่าง เอ็น ที ที East กับ Yamaha และอีกหลายบริษัทบอกกับ เจ เอฟ เอ ชัดเจนว่าเราพร้อมสนับสนุนถ้ารัฐทำจริงเทศบาลก็เริ่มมีบทบาทสร้างสนามซ้อมอัดงบให้ฟุตบอลเข้าโรงเรียนทำอีเวนต์ใหญ่ประจำปีของเมือง เจ เอฟ เอ ก็เริ่มออกพิมพ์เขียวส่งแบบฟอร์มไปทั่วประเทศว่าถ้าอยากมีทีม J.League จังหวัดคุณต้องมีอะไรบ้างนี่ไม่ใช่แค่การสร้างลีกแต่มันคือการออกแบบฟุตบอลให้กลายเป็นโครงสร้างของเมืองเด็กๆในโรงเรียนเริ่มมีคลินิกฟุตบอลตัวเลขอาชญากรรมวัยรุ่นลดลงเมืองมีวัน Fan Day ที่คนทั้งครอบครัวเดินมางานมีงานใหม่ๆเกิดขึ้นในเมืองจากสโมสรโดยตรงหรือทางอ้อมทุกอย่างค่อยๆหมุนโดยไม่ต้องรองบกลางหรือนายกสมาคมอีกต่อไปและบริษัทก็ไม่ได้หายไปไหนนะแต่เปลี่ยนบทบาทจากเจ้าของมาเป็น partner ทางการเมืองมันเปลี่ยนวิธีคิดทั้งระบบจาก top down เป็นระบบแนวนอนที่ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมคนดูก็ไม่ได้เป็นแค่คนซื้อบัตรแต่เริ่มมีผู้ถือหุ้นรายย่อยมีตัวแทนแฟนบอลในบอร์ดบริหารมีอาสาสมัครมาช่วยงานในวันแข่งร้านค้าเล็กๆรอบสนามขายดีทุกแมตช์ครอบครัวก็เริ่มพาเด็กๆมาดูบอลและเด็กเหล่านั้นเริ่มมีความฝันที่วิ่งได้บางเมืองมีรายงานว่า เด็กที่มีแนวโน้มหลุดจากระบบกลับมากลายเป็นกำลังหลักของทีมเยาวชนเพราะถ้าเมืองมีสโมสรเด็กจะมีวันเสาร์ที่รอคอยไม่ใช่นั่งเบื่ออยู่ข้างถนนสุดท้าย J.League ก็ไม่ได้เริ่มจากการสร้างลีกมันเริ่มจากการที่ทำให้คนทั้งเมืองรู้สึกว่าฟุตบอลคือของเราไม่ใช่ของบริษัทไม่ใช่ของกระทรวงไม่ใช่ของใครคนนึงและนัดเปิดฤดูกาล J.League ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม เวอร์ดี้เจอกับมารินอสสนามแห่งชาติกรุงโตเกียวก็เต็มความจุ หกหมื่น คนแม้คนญี่ปุ่นตอนนั้นยังไม่อินกับบอลขนาดนี้เลยด้วยซ้ำและก่อนที่ญี่ปุ่นจะได้ไปบอลโลกเขายังไม่มีลีกอาชีพยังไม่มีเป้าหมายระดับชาติแต่มีเด็กคนหนึ่งที่ฝันอยากพาญี่ปุ่นไปเป็นแชมป์โลกชื่อของเขาคนนั้นก็คือโอซาระสึบาสะกัปตันสึบาสะมันเลยไม่ใช่แค่การ์ตูนแต่มันคือเครื่องมือสร้างความฝันระดับชาติสึบาสะเนี่ยออกทีวีทุกสัปดาห์ขึ้นปกนิตยสารทุกเดือนแล้วก็พูดคำว่าบอลโลกบอลโลกบอลโลกจนเด็กญี่ปุ่นทั้งรุ่นเริ่มเชื่อว่ามันเป็นไปได้แล้วหลังจากนั้นก็มีชูตที่เล่าเรื่องเด็กม.ปลายกับความฝันในสนามหญ้าฉายทางทีวีปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ปีเดียวกันกับที่ J.League เปิดตัวพอดี
แล้วก็ยังมีเจดีมการ์ตูนที่ไม่ได้พูดถึงเทพฟุตบอลแต่เล่าชีวิตจริงของเด็กหนุ่มธรรมดาที่ต้องสู้จากศูนย์ฝันที่จะติดทีมชาติและไปบอลโลกให้ได้มันก็เลยไม่ได้ขายฝันลอยๆแต่เล่าว่าถ้าจะไปบอลโลกอ่ะต้องเดินยังไงให้ถึง
ทั้งประเทศเหมือนถูกบิ้วสองทางข้างนอกมีลีกข้างในมีแรงบันดาลใจมันไม่ใช่แค่เรื่องกีฬาแต่มันคือยุทธศาสตร์ญี่ปุ่นไม่ได้รอให้รัฐบาลบอกว่าเอาจริงแต่เขาส่งฝันเข้าบ้านทุกคนผ่านการ์ตูนที่เด็กเปิดดูเองได้ทุกวันประเทศที่ได้ไปบอลโลกต้องมีแผนแต่ประเทศที่ไปได้จริงต้องมีฝันให้คนทั้งรุ่นร่วมกันและหลังจากที่คว้าแชมป์เอเชียนคัพปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ได้และหลังจากที่ญี่ปุ่นเดินหน้าเปิดตัว J.League อย่างเป็นทางการในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ทุกอย่างมันก็ดูไปได้สวยสนามแน่นทุกนัดเด็กเริ่มอยากเป็นนักเตะอาชีพเมืองต่างๆเริ่มรู้สึกว่ามีทีมเป็นของตัวเองรัฐบาลก็เริ่มมั่นใจว่าโมเดลนี้มัน work ทั้งประเทศเชื่อว่าอีกไม่นานญี่ปุ่นจะได้ไปบอลโลกในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกปี หนึ่งเก้าเก้าสี่โซนเอเชียมีแค่สองที่นั่งญี่ปุ่นต้องเบียดกับพวกเคียวรักดินเกาหลีใต้ซาอุแล้วก็อิหร่านและพวกเขาก็ทำผลงานได้ดีจนนัดสุดท้ายคู่แข่งคืออิรักสนามกลางที่โดฮากาตาร์ญี่ปุ่นเนี่ยขึ้นนำไป สองหนึ่ง จนถึงนาทีที่ เก้าสิบ แค่ลูกบอลลูกเดียวก็เปลี่ยนทั้งประเทศได้ช่วงทดเจ็บอิรักก็ตีเสมอเป็น สองสอง เสียงนกหวีดจบเกมดังญี่ปุ่นตกรอบและเกาหลีใต้ก็ได้เข้ารอบนักเตะญี่ปุ่นบางคนล้มลงไปนอนกับพื้นบางคนยืนเฉยๆไม่พูดอะไรแต่คนทั้งสนามเงียบสนิทเพราะเนี่ยไม่ใช่เกมที่แพ้แต่มันคือความฝันที่หยุดลงก่อนจะถึงเส้นชัยแค่ก้าวเดียว
เหตุการณ์นี้มันมีชื่อเรียกในญี่ปุ่นว่าโดฮาแห่งน้ำตาหรือโศกนาฏกรรมโดฮา
มันไม่ใช่แค่ชื่อเล่นสวยๆนะแต่มันคือฝันร้ายระดับชาติเด็กญี่ปุ่นยุคนั้นจำได้พ่อแม่ในยุคนั้นก็จำได้และนั่นก็เป็นครั้งแรกที่ทั้งประเทศรู้สึกว่าเราเข้าใกล้ที่สุดแล้วแต่แค่ใกล้มันยังไม่พอเหตุการณ์ที่โดฮาไม่ได้เปลี่ยนแค่ความรู้สึกแต่มันเปลี่ยนแนวทางทั้งวงการเปลี่ยนวิธีมองฟุตบอลเปลี่ยนการวางแผนเพราะความเจ็บปวดครั้งนั้นกลายเป็นแรงผลักดันที่ผลักทั้งระบบฟุตบอลญี่ปุ่นไม่ให้กลับไปพลาดแบบเดิมอีกเลยหลังความพ่ายแพ้ที่โดฮาปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ญี่ปุ่นทั้งประเทศไม่ใช่แค่ move on อย่างเดียวนะแต่มันคือการยกเครื่องทั้งระบบแบบที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนเพราะคำว่าเกือบมันจี้ใจทั้งคนดูทั้งนักเตะและก็ทั้งรัฐบาลทุกคนรู้ว่าถ้าไม่เปลี่ยนตอนนี้ชาติที่มีฝันก็จะไม่มีวันไปถึงไหนแต่คราวนี้ญี่ปุ่นรู้อยู่แล้วว่าฝันเฉยๆมันไม่พอละต้องมีแผนต้องมีระบบต้องมีคนรับผิดชอบและจุดแรกที่พวกเขาเปลี่ยนก็คือวางแผนระยะยาวแล้วก็รัฐบาลและ เจ เอฟ เอ จับมือกันวางแผนชื่อโปรเจกต์ฟองเพื่อให้ทันฟุตบอลโลกปี หนึ่งเก้ เก้าเก้าแปด โดยโค้ชชุดใหญ่บินไปเรียนที่ยูฟ่าโปรไลเซนดึงโค้ชชาวยุโรปมาวางรากฐานเริ่มเก็บข้อมูลวิเคราะห์คู่แข่งอย่างจริงจังแม้เทคโนโลยีในตอนนั้นยังไม่ล้ำแต่วิธีคิดล้ำไปข้างหน้าแล้วเปลี่ยนที่สองก็คือสร้างระบบตั้งแต่โรงเรียน เจ เอฟ เอ ตั้งศูนย์ฝึกเยาวชนระดับชาติในชิซูโอกะกับฟุกุโอกะพร้อมกระจายแนวคิดไปทั่วประเทศทุกจังหวัดต้องมีทีมเยาวชนโรงเรียนมีโค้ชประจำที่ผ่านหลักสูตรมีลีกระดับมัธยมเปิด เจ เอฟ เอ Academy คัดเด็กอายุ สิบสองถึงสิบสาม ปีเข้าสู่ระบบระยะยาวญี่ปุ่นไม่ได้แค่ปั้นนักเตะแต่สร้างระบบที่ปั้นนักเตะได้เรื่อยๆและจุดเปลี่ยนที่สามคือคนญี่ปุ่นเชื่อในฟุตบอลมากกว่าเดิมหลังจากความผิดหวังที่โดฮา J.League ไม่ร้างแต่โตขึ้นบริษัทใหญ่ก็ยังลงทุนเมืองต่างๆก็ยังสนับสนุนเพราะคนเริ่มเชื่อว่าฟุตบอลไม่ได้แพ้ตลอดไปและในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เจ เอฟ เอ ก็ดึงฟิลิปทุซิเย่มาคุมทีมเยาวชน ยู ยี่สิบ ก่อนเลื่อนขึ้นสู่ทีมชาติชุดใหญ่ในภายหลังและในปีเดียวกันนั้นญี่ปุ่นก็ชนะอิหร่านรอบเพย์ออฟผ่านเข้าไปเล่นบอลโลก หนึ่งเก้าเก้าแปด ได้สำเร็จคราวนี้ไม่มีน้ำตามีแต่เสียงเฮและนับจากวันนั้นญี่ปุ่นก็ไม่เคยพลาดฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายอีกเลยญี่ปุ่นเชื่อว่าฟุตบอลเนี่ยเท่ากับการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ของประเทศหลังสงครามรัฐบาลญี่ปุ่นมองว่าฟุตบอลโลกคือเวทีที่โลกฟังคุณโดยที่ไม่ต้องใช้ภาษาอังกฤษเมื่อเห็นว่าแผนเริ่มออกผลตั้งแต่ยุค เก้าสิบ รัฐบาลก็ยิ่งมั่นใจว่าการลงทุนในฟุตบอลเนี่ยเท่ากับการลงทุนใน soft power แล้วก็เศรษฐกิจสนามเท่ากับศูนย์กลางทางเศรษฐกิจทีมเท่ากับเครื่องมือสร้างการมีส่วนร่วมและฟุตบอลเท่ากับจุดร่วมของคนทั้งชาติและปี สองพันสอง ญี่ปุ่นก็ได้เป็นเจ้าภาพร่วมฟุตบอลโลกกับเกาหลีใต้ผลกระทบเกิดขึ้นทันทีนักท่องเที่ยวทะลักภาพลักษณ์ประเทศดีขึ้นเด็กญี่ปุ่นกล้าฝันใหญ่บอลโลกมันก็เลยไม่ใช่ความฝันของคนเตะบอลแต่มันคือเครื่องมือระดับชาติประเทศเล็กไม่ต้องมีทรัพยากรไม่ต้องมีตลาดใหญ่แค่ยิงให้ถูกเวลาทั้งโลกก็จะพูดถึงคุณและญี่ปุ่นเนี่ยก็รู้เรื่องนี้มานานแล้วและเขาไม่ได้อยากแค่ได้ไปแต่เขาอยากได้แชมป์ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ได้ไปบอลโลกครั้งแรกและปี สองพันห้า เจ เอฟ เอ ประกาศเป้าหมายใหม่คือญี่ปุ่นต้องเป็นแชมป์โลกฟุตบอลให้ได้ภายในปี สองพันห้าสิบ ไม่ได้พูดเล่นมีไทม์ไลน์มีคนรับผิดชอบมีแผนดำเนินงานเพราะตอนนั้นญี่ปุ่นไม่ได้มองว่าฟุตบอลคือกีฬาแต่คืออุตสาหกรรมของชาติที่ทุกภาคส่วนต้องเดินไปพร้อมกันตั้งแต่โรงเรียนถึงรัฐสภาและนั่นแหละคือบทเรียนที่ญี่ปุ่นได้จากการแพ้เกมเดียวที่โดฮาสิ่งที่เรากำลังเห็นทุกวันนี้ไม่ได้แค่ผลจากการลงทุนชั่วคราวนะแต่มันคือการส่งไม้ต่อที่ต่อเนื่องกว่า สามสิบ ปีญี่ปุ่นไม่ได้แค่สร้างนักเตะแต่กำลังสร้างอุตสาหกรรมฟุตบอลที่มีระบบหนุนหลังกันครบทุกฝั่งโรงเรียนสอนบอลมีทุกจังหวัดทีมเยาวชนกระจายทั่วประเทศสโมสรลงทุนอย่างมีแบบแผนไม่ใช่แค่ซื้อคนดังรัฐบาลสร้างสนามให้ครบทุกภูมิภาคเอกชนกล้าลงทุนเพราะเชื่อมั่นในแผนระยะยาวคนทั่วไปคลั่งบอลแบบเป็นวัฒนธรรมไม่ใช่แค่แฟชั่นชั่วคราวทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากโชคและไม่ได้หวังพึ่งโค้ชเก่งคนสองคนแต่มันมาจากการตั้งเป้าระดับชาติแล้วทำจริงจังอย่างต่อเนื่องจนมันฝังรากญี่ปุ่นอาจจะยังไม่ได้แชมป์โลกแต่คำถามคือยังมีใครบ้างที่วางระบบฟุตบอลระดับประเทศได้ลึกขนาดนี้หลายประเทศยังพูดถึงความฝันแต่ญี่ปุ่นเขาเดินตามแผนวันนี้ฟุตบอลในญี่ปุ่นไม่ได้เป็นแค่กีฬาอีกต่อไปแต่มันกลายเป็นโครงสร้างที่ผูกเศรษฐกิจการศึกษาสังคมและความภูมิใจเข้าด้วยกันหมดจะถึงแชมป์โลกในปี สองพันห้าสิบ ไหม ไม่มีใครรู้ แต่ที่แน่ๆคือ พวกเขากำลังเข้าใกล้คำว่าพร้อมขึ้นทุกวัน ในขณะอีกหลายชาติยังไม่เริ่มเลยด้วยซ้ำและตรงนี้แหละคือความต่างแบบฟ้ากับเหว เพราะบางประเทศประกาศว่าเราจะไปบอลโลกให้ได้ในอนาคต ฟังดูดีแต่ไม่มีกรอบเวลาไม่มีแผนไม่มีคนรับผิดชอบ เหมือนพูดว่าวันหนึ่งฉันจะรวย แล้วไงอ่ะ เมื่อไหร่อ่ะ ถ้าทำไม่ถึงจะทำยังไง แต่ญี่ปุ่นบอกว่าเราต้องไปบอลโลกให้ได้ภายในปี สองพัน ซึ่งอันเนี้ยเขาประกาศไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นะ คือตั้ง deadline ชัดเจน คนในระบบต้องลงมือ และถ้าไปไม่ถึงก็ต้องอธิบายได้ว่าเพราะอะไร และแค่คำพูดระหว่างคำว่าจะกับคำว่าต้อง มันก็มีความรู้สึกต่างกันมากมาย และนี่แหละก็คือฟุตบอลโปรเจกต์จริงจัง ไม่ใช่แค่คำสวยๆที่พูดตอนแถลงข่าว และถ้าคุณอยากรู้ว่าทำไมญี่ปุ่นถึงไปได้ไกลคำตอบมันก็อยู่ตรงนี้ บางประเทศยังวนอยู่กับคำเดิมๆตั้งแต่ยุคเทป แต่ญี่ปุ่นเขารีวิวแผนใหม่ทุกปี เขาไม่ได้ใช้กฎหมายยุคพระเจ้าเหา และไม่ได้ฝันว่าจะไปบอลโลก แต่ลงมือทุกทางเพื่อให้ไปได้จริง และบางทีอ่ะผมก็ไม่แน่ใจ ผมเองอาจจะเคยเป็นคนแบบนั้นเหมือนกันก็ได้ เคยอยู่ในจุดที่ใกล้มากๆแล้ว แต่ก็ไม่เอา ไม่ดันต่อให้สุด มันก็เหมือนตอนเด็กนั่นแหละ บางทีการบ้านมันจะเสร็จอยู่แล้ว เหลือแค่ข้อสองข้อ แต่เราเนี่ยดันลุกไปเล่นก่อน คิดว่าเดี๋ยวกลับมาก็ทำให้เสร็จ สุดท้ายการบ้านไม่เสร็จ ไม่ได้ส่ง ไม่ได้คะแนน แต่ในโลกฟุตบอลหรือในชีวิตจริง บางครั้งใกล้ก็ไม่ได้แปลว่าถึง ถ้าคุณไม่ยอมขยับอีกนิด และญี่ปุ่นคือประเทศที่ไม่ปล่อยให้คำว่าอีกนิดนั้นหายไป บางคนอาจจะแซวว่าเฮ้ยมึงเอาชีวิตตัวเองไปเปรียบเทียบกับนโยบายระดับชาติเลยเหรอ ตอบตามตรง ใช่ อันนี้รู้ และบางทีการเปรียบเทียบแบบนี้แหละ มันทำให้เห็นชัดเลยว่า มันก็เริ่มจากกล้าทำในสิ่งที่คนอื่นมองว่าเล็กเกินไปจะเปลี่ยนอะไรได้ มันก็เหมือนกัน แล้วก็นโยบายพาฟุตบอลญี่ปุ่นไปบอลโลกเนี่ยแน่แหละมันใช้เงินมหาศาล ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จนถึงวันนี้ญี่ปุ่นใช้เงินไปเป็นเครื่องมือทั้งสร้างสนามทำลีก ลงทุนเยาวชนตั้งสมาคมจัดแข่งใหญ่ ไปจนถึงจัดฟุตบอลโลกเอง เอาแค่ปี สองพันสอง เนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยต้องเตรียมสนามใหม่กับปรับปรุงสนามรวม สิบ สนาม เฉพาะส่วนนี้ใช้งบกว่า สามจุดแปด แสนล้านเยนหรือประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท แค่ในช่วง สิบห้า ปีแรกคือปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ถึงปี สองพันห้า ญี่ปุ่นเนี่ยลงทุนกับโครงสร้างกีฬาทั้งระบบรวมแล้วกว่า สาม ล้านล้านเยน คิดเป็นเงินไทยตอนนั้นก็ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น ล้านบาท อันนี้โดยรวมนะ แต่นี่ยังไม่รวมค่าดูแลสโมสรเงินเดือนโค้ชงบวิจัยการตลาดหรือค่าคอนเทนต์อีกสารพัด พูดง่ายๆก็คือญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้อยากไปบอลโลกเฉยๆ แต่เขายอมจ่ายเพื่อไปให้ถึง แต่ไม่ได้จ่ายแบบขอไปทีนะ แต่ลงทุนกับระบบที่ผลักดันประเทศไปข้างหน้า เพราะบางประเทศยังพูดว่ากีฬาเป็น soft power แต่บางที่ยังเถียงกันอยู่ว่า soft power ของเราคืออะไรกันแน่ ส่วนญี่ปุ่นเนี่ยเขาแปลงคำว่าซามูไรบลูให้กลายเป็นงบประมาณเรียบร้อยแล้ว ญี่ปุ่นไม่ได้ตื่นมาแล้วพูดคำว่าจะไปบอลโลก เขาเคยขึ้นถึงเหรียญทองแดงในโอลิมปิกปี หนึ่งเก้าหกแปด ก่อนจะตกต่ำจนไม่มีใครอยากดูบอลทีมแพ้เกาหลีใต้จนชิน และไม่เคยไปบอลโลกแม้แต่ครั้งเดียว และในปี หนึ่งเก้าแปดแปด ญี่ปุ่นเริ่มปฏิรูปสมาคมอย่างจริงจัง หนึ่งเก้าเก้าสอง คว้าแชมป์เอเชียนคัพได้กลายเป็นแรงส่ง และ หนึ่งเก้าเก้าสาม J.League เปิดตัว แต่เจอเศรษฐกิจพังแฟนลดสโมสรขาดทุน แทนที่จะล้มเลิกญี่ปุ่นกับวางแผนร้อยปีทันที โดยตั้งเป้าไว้ว่าปี สองพันเก้าสิบสอง ต้องมีร้อยสโมสรทั่วประเทศ และทีมชาติต้องได้เป็นแชมป์ฟุตบอลโลก ไม่ใช่แค่ฝัน แต่คือเป้าหมายระดับชาติ ฟุตบอลก็เลยกลายเป็นเครื่องมือปฏิรูปในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเด็ก ครอบครัว โรงเรียน ท้องถิ่น เมือง รายได้ แล้วก็วัฒนธรรม
ก่อนจบเราลองมานึกตามแบบนี้ดีกว่า ลองจินตนาการถึงประเทศสมมติประเทศหนึ่งอยู่ในเอเชีย อากาศเล่นบอลได้ทั้งปีแล้วก็ไม่มีหิมะ คนก็รักกีฬาเชียร์กันทั้งเมืองเวลาทีมชาติเตะ แต่คอร์รัปชันเยอะ ความรับผิดชอบต่ำ วินัยก็ไม่มี สนามเยาวชนไม่มีมาตรฐานลีกอาชีพเติบโตอย่างช้าๆบางทีมยังไม่จ่ายเงินเดือนนักเตะอยู่เลยเศรษฐกิจในประเทศก็ยังแย่การศึกษาก็ยังป่วย soft power ก็ยังเถียงไม่จบแต่ที่ตลกที่สุดคือทุกปีก่อนที่บอลทีมชาติจะลงสนามเนี่ยก็จะมีเสียงประกาศปาวๆว่าเราจะไปบอลโลกเราจะไปบอลโลกแต่ไม่มีแผนไม่มี deadline ไม่มีคนรับผิดชอบไม่มีแม้แต่การติดตามว่าวันนี้เราอยู่ตรงไหนของเส้นทางแล้วแล้วลองนึกดูนะขนาดญี่ปุ่นเนี่ยประเทศที่มีวินัยระดับโลกยังต้องใช้เวลาตั้งสามสิบปีกว่าจะสร้างระบบฟุตบอลจนกลายเป็นสมการของชาติแล้วประเทศสมมุติที่ไม่มีวินัยเลยร้อยปีจะไปถึงไหมยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำและที่น่าสนใจก็คือคนในประเทศนั้นก็ไม่ได้ไม่เชื่อนะก็ยังเชื่ออยู่เหมือนกันว่าสักวันเนี่ยจะไปบอลโลกได้แต่มันเป็นความเชื่อแบบที่แตะต้องไม่ได้เพราะมันมีโครงสร้างบางอย่างด้านบนที่คอยปกป้องความเชื่อนี้ไว้ไม่ให้ใครเอื้อมไปแก้ไม่ให้ใครตั้งคำถามว่าทำไมยังไปไม่ถึงไหนเพราะถ้าใครตั้งคำถามแรงไปอาจจะถูกมองว่าไม่รักชาติทั้งที่ความจริงแล้วคนที่รักที่สุดต่างหากที่อยากให้มันดีขึ้นจริงๆและในประเทศสมมุตินี้มีคนจำนวนมากที่ไม่ได้รอรัฐบาลเขากำลังสร้างทีมเยาวชนกันอย่างเงียบๆกำลังส่งเด็กไปแข่งเองกำลังเอาโค้ชจากต่างประเทศมาสอนแบบเสียเงินเองกำลังออกแบบลีกสมัครเล่นให้มีมาตรฐานและพวกเขาก็สู้เต็มที่โดยไม่หวังว่าใครจะมายกย่องแต่คำถามคือถ้าวันหนึ่งพวกเขาทำสำเร็จขึ้นมารัฐจะมาขอเครดิตไหมจะโผล่มาหนุนตอนที่ทีมขึ้นไปติด ยู ยี่สิบ ชิงแชมป์โลกหรือเปล่าหรือจะชูป้าย support เฉพาะวันที่เข้ารอบคัดเลือกบอลโลกทั้งที่ไม่เคยลงมาทำอะไรตั้งแต่ตอนเริ่มและอย่าบอกนะว่าไม่รู้ว่าภาคเอกชนกำลังทำอะไรอยู่เพราะประชาชนเขารู้กันหมดแล้วรัฐจะไม่รู้ได้ยังไงถ้าอยากรู้จริงๆแล้วสิ่งที่ควรทำคือลงมาช่วยตั้งแต่วันที่ยังไม่มีผลลัพธ์ไม่ใช่รอให้มีเหรียญแล้วคอยเอารูปไปขึ้นป้ายแล้วรอรับหน้าสนามบินและที่ตลกร้ายอีกก็คือตอนนี้ระบบฟุตบอลโลกมันเปลี่ยนไปแล้วรอบสุดท้ายเนี่ยมันเพิ่มจากสามสิบสองทีมเป็นสี่สิบแปดทีมโควต้าเอเชียก็เพิ่มขึ้นจาก สี่จุดห้า ทีมเป็น แปดจุดห้า ทีมถามจริงๆเถอะประเทศสมมุติเนี้ยมันจะไปได้จริงๆเหรอเพราะพวกเขาก็เอาแต่รอรอแล้วก็รอโอกาสแต่ไม่เคยทำให้ตัวเองพร้อมเลยญี่ปุ่นใช้ฟุตบอลเป็นเครื่องมือวัดระบบมีเป้าหมายชัดมีคนรับผิดชอบจริงและกล้ายอมรับผลถ้าไปไม่ถึงแต่ประเทศสมมุติเนี้ยอาจไม่เคยเริ่มลงมือจริงจังตั้งแต่แรกเพราะปัญหาไม่ใช่แค่ไม่มีฝันแต่อาจเป็นเพราะวิธีการของพวกข้างบนในประเทศสมมุติไม่เคยจริงจังตั้งแต่แรกมันก็เช่นเดียวกับการเหลือการบ้านสองข้อที่ยังไม่เคยทำให้จบและนี่ก็คือ TwentyTwo Diary ช่องที่ไม่ได้เล่าแค่เรื่องฟุตบอลแต่เชื่อว่าฟุตบอลเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆวันนี้ลาไปก่อนสวัสดี